ผมชื่อเด็กชายพิมชัย มงคลอริยนันท์ชื่อเล่นชื่อน้องพอสครับ7 ขวบมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อยากทำสตาร์ทอัพครับ ตามรอยพ่อครับ ผมชอบที่สุดคณิตศาสตร์ครับ แล้วอีกวิชาหนึ่งคือว่ายน้ำครับ ผมเก่งในการว่ายน้ำผมเก่งกว่าพี่ป.3ครับ
แล้วถ้าเราไปบวชอะเราจะคิดถึงพ่อแม่ไหม
ไม่ครับอยู่กับเพื่อนนี่แหละดีละได้มีเพื่อนคุยด้วย
แล้วเรารู้ไหมว่าถ้าเราไปบวชสามเณรเราต้องทำอะไรบ้าง
ไปบวชสามเณรต้องสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำกิจกรรมที่เยอะที่สนุกด้วย
ร่วมเรียนรู้พระพุทธศาสนาไปกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ทาง True Visions HD 119 333 และแอป True ID.